โอ้เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว ขนมปังอร่อยอร่อยกินกับอะไรดีเนาะวันนี้ โอ้ เหมือนอยู่ในโรงแรม5 ดาวเลย ร้อนๆเลยค่ะ กินอาหารเช้ากันนะคะ พอแล้วเดี๋ยวอ้วน ชีสนะคะชีส เอาอีกสักหน่อยเถอะ เอาอีกเอาอีก เดี๋ยวเราเอาไปใส่ตู้อบอีกหน่อยเนาะ เอาไปใส่ตู้ ตื่นเช้ามาเราก็จะมาสูดอากาศยามเช้าเช้านะคะสดชื่นมากเลย วันนี้มีลมแล้วก็ แดด เสียงนก เสียงนกเสียงนก โอ้ยสดชื่นมากเลยอ่ะ โอ้ยต้นหอมก็ขึ้นงามงาม หรือเราจะออกมากินอาหารเช้าข้างนอกดีนะ สดชื่นมากเลย ลมเย็นสบายเลยนะคะ น้ำยังมีอยู่ไหมคะหลวงพ่อ จะเติมน้ำอีกไหมคะ อุ้ยน้ำแห้งเร็วจังเลยอ่ะ หลวงพ่อดื่มน้ำเหรอคะ นี่เติมน้ำให้หลวงพ่อหน่อย ตอนนี้กำลังรอขนมปังนะคะ อบขนมปังอยู่เนาะ ก่อนช่วงที่รอก็มากินอันนี้กันเลยค่ะ เป็นของ ประเทศ โปแลนด์นะคะ แล้วก็อยากชิมอาหารของ คนอื่นมากนะเนาะ อร่อยไหม มันเป็นไก่นะคะ ดูแว่น ไปรดน้ำหลวงพ่อมา อร่อย หิวแล้วอ่ะ วันนี้ลมเย็น ลมหนาวนะ อร่อย เดี๋ยวไปดูขนมปังกัน ว้ายร้อนอุ้ยไปลงมือจับตรงจาน อุ้ยร้อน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  เห็นไหมคะ น่ากินมากเลย เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน โอ้ยร้อน ชื่นใจ ดื่มน้ำเย็นๆยามเช้านะคะ กาแฟหนึ่งแก้วเนาะ สดชื่นมากค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lifestyle by PaPia พาเพลินนะคะ ช่องน้อยๆเพิ่งเปิดใหม่ได้3-4 อาทิตย์เองเลยนะคะ ประมาณ1 เดือนเนาะใช่ค่ะ เปิดได้1 เดือนแล้วนะคะ ช่องใหม่เลยนะคะ น้องใหม่เลยนะคะ ก็ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ผิดพลาดประการใดเนาะก็ขอโทษขออภัยนะคะ แนะนำกันไปเนาะมีอะไรก็แบ่งปันสิ่งดีๆ แบ่งปันกันไปเนาะจ้ะ ด้วยประสบการณ์บางอย่างบางทีเราก็ บอกกล่าวกันได้นะคะ ก็ ฝากช่องด้วยนะคะ วันนี้ช่องภาเปียก็ได้ นำเสนอด้วยอาหารเช้ากับ ขนมปังอบชีสนะคะ ช่วงนี้เจ้าของช่องก็จะอุดมสมบูรณ์เจริญอาหารนะคะ เพราะว่า ไม่ได้ออกกำลังกายมานานแล้วนะคะ ตั้งแต่ขาหักเนาะ1 ปีแล้วนะคะ ไม่ได้ออกกำลังกายเต็มที่ก็1 ปีกว่าๆนะคะ ที่กำลังนั่งคุยอยู่นี้นะคะ ยังไม่กินนะ มันร้อน เมื่อกี้ก็ หลงไปจับจานนะคะ ร้อนมาก นี่ก็ยังร้อนอยู่นะ อาหารก็ยังร้อน คุยแป๊บหนึ่งนะคะ ให้อาหารเย็นนิดสักนิดเดี๋ยวเรามากินอาหารเช้ากันนะคะ ช่องภาเปียพาเพลินก็ได้ทำคลิปลงไปเรื่อยๆเนาะเป็นคลิปชีวิตประจำวันเลยนะคะทำอะไร เช้าๆก็จะเย็นนะคะ แต่ตอนบ่ายๆเที่ยงๆบ่ายๆก็จะอากาศอบอุ่นนะคะ อร่อย เสียงเก้าอี้นะคะ เก้าอี้เสียงดัง ออดแอดออดแอด วันนี้จะกินขนมจีน อร่อยค่ะ จะต่อ เดี๋ยวคลิปจะยาวนะคะ อร่อย ของพูแลนด์ ของพูแลนด์นะคะ ชื่นใจ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ บ๊ายบาย
นางไม่รู้ว่าเราทำคลิป จับก็ไม่ได้ จับก็ไม่ได้ ทักทายหน่อยสิ ลองแมวแมวหน่อยสิ ลองแมวแมวหน่อยสิ ฮะ เข้าบ้านดีกว่า ไปกินขนมนะ